อันนี้หน้าน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวหมอวัดแยกส่วนนะ ถ้ามีฝากช้าลูก
เพิ่งรู้เมื่อประมาณ
อืม เพิ่งรู้ได้สองอาทิตย์ได้ครับ
อ่า อันนี้หัวน้องนะคะ
เฮ้ย
วัดรอบหัวน้องปกติดี หน้าตาจมูกปากปกติดีนะลูกปากไม่แหว่งเลย ฟังเสียงหัวใจน้องนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่มีหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ วัดรอบเอวปกติดี ดำๆที่หมอเห็นตรงนี้คือกระเพาะอาหาร น้องกลืนน้ำคร่ำได้ดีผู้ชาย จู เห็นไหม อยากได้ผู้ชายอยู่แล้วใช่ไหม นี่ขา
หนูอยากได้ผู้หญิงแฟนอยากได้ผู้ชาย
อ๋อพ่ออยากได้ผู้ชาย แขนขาครบทั้งสองข้าง เห็นไหมลูกนี่ ไล่มาจนถึงเท้า นี่ลำตัว นี่เป็นหลัง
อันนี้ประมาณกี่เดือนแล้วคะ
สี่เดือน
โอ้โห
สี่เดือนนิดๆด้วย นี่แขนหนูเห็นป่ะ
ตั้งใจว่าไม่เกินสามเดือน
จริงป่ะ นี่นี่แขน นี่มือเห็นป่ะ
ยังใช้ชีวิตปกติอยู่เลย
เออ ใช่ใช่จริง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 ๆคนท้องอ่ะ
ไม่ลูกช้ามากอะค่ะ
มันเหมือนปกติเลยนะ เออ
ไม่มีแพ้ไม่เป็นอะไรเลย
เราไม่แพ้ไง คือถ้าถ้าคนที่ไม่แพ้อ่ะ
แพ้น้อยมาก
จะเป็นอย่างนี้นี่แม่เปิดเสื้อขึ้นอย่างนี้ นี่จู เห็นป่ะ เอามา นี่เราจะไปตรวจดาวน์ซินโดรมไม่ทันแล้วนะ ต้องเข้าพรุ่งนี้อ่ะ จะตรวจไหม
พรุ่งนี้เหรอครับ
มีมีตรวจฟรีที่โรงพยาบาลปากน้ำ แต่ต้องเข้าพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วถ้าจะไป
เพราะเพราะอะไรครับหมายถึง
อายุครรภ์มันเยอะ อ่ะคุณพ่อโทษนะ
อ๋อ
แม่ลงมานั่ง ถ้าจะเข้าก็เข้าพรุ่งนี้เลย วันสุดท้ายบ่ายโมง เข้าได้ตอนบ่ายโมง ไปไหม โครโมโซมที่เขาเรียกว่าเอ็ดเวิร์ดซินโดรม คู่สิบสามพาเทาซินโดรม สามคู่หลักเนี้ย พิการปัญญาอ่อนรุนแรง ถึงขั้นที่เลี้ยงไม่ได้
อืม
แต่คู่อื่นๆ เช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ย พวกนั้นถ้ามีความผิดปกติอ่ะ มันอาจจะไม่จำเป็นต้องยุติการตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นหมอแล้วแต่นะ
อย่างเช่นยกตัวอย่างเป็นอะไรได้บ้างครับ
หมอเคยเจอโครบอกไม่ได้ ไอ้โครโมโซมคือโครโมโซมนะ
อืม
มันมีละเอียดลึกลงไปกว่าโครโมโซมอีกซึ่งเดี๋ยวเราต้องตรวจร่างกายจากอัลตราซาวด์น้องดูอีก
อืม ว่าหมายหมายถึงไอ้ยี่สิบสามคู่ที่นอกเหนือจากห้าครับแบบมันจะมี
ก็ปกติแล้วมนุษย์เราจะมีโครโมโซมเรียงไปเลยคู่ที่หนึ่ง สอง สามสี่ห้า
ครับ
อืม
แต่คู่อื่นนะมันจะไม่ได้เป็นโรคที่มีซินโดรมอย่างนี้
อ๋อคู่ยี่สิบเอ็ดสิบแปดสิบสามอันนี้คือจะเป็นหนัก
คือคู่สำคัญที่เป็นผิดปกติเยอะ แล้วก็โครโมโซม X โครโมโซม Y ซึ่งคือโครโมโซมเพศ
อืม
นับรวมกันเนี่ยก็คือห้าคู่
ครับ ครับ
อย่างโครโมโซม X ถ้าน้องมีโครโมโซม X ตัวเดียว น้องก็จะเป็นโรคที่เรียกว่าเทอร์เนอร์ เด็กก็จะพัฒนาการช้า อาจจะไม่ได้พัฒนาสมองไม่ได้ช้า แต่อาจจะเป็นเด็กที่เรียนช้ากว่าเด็กทั่วไป เช่นในห้องมี
ครับ
สี่สิบห้า คน น้องอาจจะสอบได้ที่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ นึกออกปะ
อืม
พัฒนาทางเพศช้า ประจำเดือนมาช้า รังไข่ฝ่อเร็ว หมดประจำเดือนเร็วกว่ากำหนด
อ๋อเขาจะมีภาวะบกพร่อง
ถูกต้อง
แต่แต่อันนั้นไม่ได้อยู่ในห้าคู่
อยู่
อยู่ในห้าคู่
อืม
แต่ว่าคู่อื่นๆ
นั้นด้วย
เช่นคู่ สิบห้า ที่ไม่อยู่ในห้าคู่ มันไม่ทราบว่าเกิดจากความผิดปกติอะไร แล้วมีอาการยังไงมากน้อย
อืม
อืม
แค่ไหน เพราะโครโมโซมพวกนั้นน่ะเราไม่ยุติการตั้งครรภ์อยู่แล้ว
มันก็ เยอะยิบย่อยเล็ก
ก็ได้หมดแล้วแต่ความสะดวก
อืม ครับมันก็เอาแค่ห้าคู่ก็ได้ครับ
ห้าคู่เนาะอ่ะไปงั้นเดี๋ยวไปเจาะได้เลยนะลูกนะอ่าเอานี้ไปอ่านเล่นมีประกันให้สองล้านบาททุกตัวนะ วันนี้เราตรวจนิปยี่ห้อ N-Health นะคะ ค่าใช้จ่ายจะอยู่ เจ็ดพันห้า